รวบมาทีเดียวเลย
ได้ยิน
รับที่ easy ให้
อุ้ย
อ๋อ
สะดุดรักเจ๊ไฟเลยฮะ
ไม่หรอกคนนี้ไม่สะดุดรักเจ๊หรอกจริง
เอ้าโอ้เจ๊ก็ว่าแล้วก็สะดุดเหยียบโหกินขี้บ้าด่ามันเละ
ตัวเอง
เจ๊เนี่ย
แหมน่าเละๆแหม
จ๋าเบบี
ไปไหนมา
สวัสดีครับ
ไปไหนมา
สวัสดีครับพี่ก๊อต
อันนี้อาเฉินปะเนี่ยฮะเสียงนี้
ครับ
อ๋อโอเคพี่ก๊อต
ครับผมเดี๋ยวมา
ครับผมแล้วพี่ก๊อตไปไหนครับเนี่ยคิดถึงเหมือนกันครับ
ครับผมไปรับพี่ทอมครับ
อุ้ยพี่ก๊อตเสียงร้องเข้าเซิร์ฟนี่แบบว่าฟังแล้วแบบว่าละมุนละไมมากเลยนะครับ
โอ้ยตายแล้วขอบคุณครับ
ครับผมสบายหูสุดๆโอเคได้เลยโอเคครับได้เดี๋ยวคุยกันครับ
พี่ทอมกันนะ โอเค
ดีครับอาเฉินอาเฉิน
สวัสดีครับครับผมครับใช่ครับเฉินครับสวัสดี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 ครับ
ผมรัฐครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผมยินดีที่รู้จักครับ
ครับ
แบบว่า
ว่าแต่คุณ
สเก็ตเล่นสเก็ตไม่คล่องอ่ะทีหลังก็อย่าเล่นนะจริงๆแหม
ว่าแต่คุณรัฐ
ก็ล้มน่ะ
คุณรัฐพาศพมาด้วยเหรอครับ
อ๋อไม่เขาขายไข่เจียวเขาเหนื่อยต้องพาเที่ยวหน่อยฮะ
ไม่ขายไข่เจียว
เอาเหรอเห็นว่าตอนเช้าลุกไปซื้อปูอะไรที่ตลาดอะไรใช่ไหม
อย่าพูดถึงสิ
อ๋อ
จะไม่อยากบอกเฉินนางนึงอ่ะออนหัดก็คือออนหัดสเก็ตยังขับไม่คล่องยังเล่นไม่คล่องเลย
ว่าแต่เจ๊นี่ฉีดฟอร์มาลีนบ้างปะเนี่ย
โอ้โห
เหี่ยวมากนะเจ๊
ฉีดทำไมก็ไม่ต้องฉีด
เดี๋ยวมันจะเน่านะเจ๊
ธรรมชาติของเจ๊คืออย่างนี้ปล่อยมันแก่คืออ่อนหัดสเก็ตยังขับไม่คล่องยังเล่นไม่คล่อง
ฉีดฟอร์มาลีนบ้างปะเนี่ย
โอ้โห
เหี่ยวมากนะเจ๊
ฉีดทำไมก็ไม่ต้องฉีด
เดี๋ยวมันจะเน่านะเจ๊
ธรรมชาติของเจ๊คืออย่างนี้ปล่อยมันแก่ตามธรรมชาติตัวเฉินน่ะเจ๊พูดเลยไม่มีทางได้แก่เราจริง
ๆหมายถึงว่าผมจะหนุ่มไปตลอดกาลเหรอครับเจ๊
ๆตายก่อนแกนะคิดมากนะ
เจ๊นี่ปากดีนะ
ปากแซบเลย
พูดถึงความเป็นจริงไงก็
เจ๊หลบหน่อยไปหลบหน่อยไปอย่ายืนข้างรถมันเสียแล้วรถหนี
โอเค
อาเฉินดูจังเลยอะ
หยอกเลยหยอก
อันนี้ผ่อนหมดหรือยังน่ะ
อะไรเจ๊
เช่ามาหรือเปล่าผ่อนหมดหรือยัง
โทษนะเจ๊โทษนะโทษนะหญิงซื้อให้
ซื้อให้ด้วย
ไม่รวยหรอกไม่รวยหรอกแต่เกาะหญิงกิน
โอเค
อุ้ยโทษว่ะแสดง
เชี่ยพี่เขาไม่เอาพี่เขาไม่เอาน้องเลยอ่ะ
ขอโทษทีขอโทษที
เจอกันที่แรงเขียวก็ได้ครับ
มาแล้วเพื่อน
ไปมาพี่โทนี่อ่ะเดี๋ยวรอพี่โทนี่แป๊บเดียว
197
แกเรามากันยุง
เรียกอะไรนะพี่
197
กันยุงพี่ชรี
แม่แบบนี่อารมณ์ดีนะได้คบกับน้องได้คบกับน้องหมอยแล้วเหรอ
ได้ครบพี่
ใหม่หรือเปล่าพี่
ใหม่หรือเปล่าพี่
มาถ้าลุงลังเลยนะเมื่อกี้
ก็ว่าผู้หญิงเฮียชื่อโคตรสกปรกเลย
หยิกมาเลยอ่ะ
หยอกเล่นน้อง
ผมหยิกอะได้พี่ต้องมาดัดผมใหม่ตรง
มึงดัดให้เขาไหมไอ้แมน
อะไรนะ ติดไม่ติด
อยากจะหยิกเหรออยากจะหยิกให้ร้องเหรอ
พี่หลงเลขอะไรพี่
197ครับ
มาเขาไปยังวะขายใครวะ
นี่ครับพี่
ดากูเวอร์ Are you ready?
ไป
โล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 
วันนี้ว่ากูจะพาพวกมึงไปรับคนคนหนึ่งเดี๋ยวถึงนู่นเดี๋ยวบอกว่าเป็นใคร
อะไรนะ
ผมเตรียม
ถึงนู่นนี่ถึงไหนพี่
อะไรนะ
ไปไหมพี่
เขานั่งเครื่องมา
ไม่เขานั่งมาเนี่ยพี่
อะไรนะ
อยู่แรงเขียว
มันต้องไปรับดู
นั่งเครื่องมาด้วย
ตั๋วมาได้แค่นี้
อ๋อแต่มันได้แค่นี้
ไม่เขามาจอดในแรงเขียวเลยอ่ะ
แน่เลยดิจริง
ไม่ได้ต้องไปรับเอง ตั๋วมาได้แค่นั้น ไปกัน
ครับพี่
เลยมั้งเราพี่นี่ก่อนได้มั้ง
ได้รอนี่ก่อนได้รอก่อนได้รอก่อนได้
เอารถ120โลไปด้วยกันหมดเลยป่ะ
ไม่ต้องใช้ละงั้นเนี่ย
เอา240ไปไหม
ดอกอ่ะ240ไปไหม
ไม่ได้เอา240ไปก็ได้ไปด้วยกัน
ฮอทดอก
เฮ้ยผมพร้อมแล้วพี่
ซับเวย์
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
เอาเพลงอยากเป็นป้าแตน
อะไรนะ
อยากเอาเพลงนั้นอยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นน้องมี่อยากเป็นน้องมี่อยากโดนแป้งตางู
อยากคอวิดีโอด้วยเหรอ
ใช่อยากเป็นน้องมี่อยากเป็นน้องมี่
มีน้ำมันป่ะคันนี้น้ำมันจะหมดอ่ะ
ที่ไหนก็มีแต่คนกดไลลุงพล
อยากเป็นน้องมี่อยากเป็นน้องมี่อยากคอกับพี่บาสแล้วโดนแป้งตางู
ติดล้อเชื่อ
อะไรอ่ะน้อง
ถอยดิถอยรถดิไปโน่นดิถอย
เอ้ยพี่เห็นไปที่ไหนไม่บอกน้องๆอ่ะ
ปาสนามบิน
แป๊บนึงพี่เติมน้ำมันอยู่ครับ
ถ้าไปสนามบอลก็คงไม่เจอไปพร้อม
ไปดีกว่าไอ้พวกไปดีกว่าเดี๋ยวเสียง
ผมลงขึ้นก่อนปะ
ฮัลโหลครับไปตรงหน้ากิจกรรมหน้าเขากิจกรรมอะไป
แล้วใคร mark ท่าเรืออันเนี้ยพี่เฉิน mark เหรอหรือใคร mark วะ
เปล่าดิ
ไม่เห็น mark ท่าเรือ
พี่ไม่ได้ mark
ตาย
เอ้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
มันยังไม่ถึงแล้วนะผมบอกให้
ปั๊มเอดีเลยเสียเวลา
อยู่ดีก็เบรกไอ้สัตว์
ไม่อะไรปั๊มเอดีได้
มันมาใครอ่ะไอ้สัน
ผมไปเลย
โอเคโอเคปั๊มเองใช่ไหม
แล้วความไหนวะ
ไอ้คน
เขาเรียกว่าสไตร์
ให้แล้วพี่กลัวคนนะ
ไอ้รันมึงดูร่างกูด้วยนะร่างกูปิว
ไม่แล้วพี่กอดอ่ะ
นี่ไง
เขาปั๊มอยู่นี่ไง
อยากเป็นน้องมี่อยากเป็นน้องมี่ อยากหลับคาสาย อยากโดนแป้งตางู
ใช่เหรอมีหลับคาสายด้วยเหรอ
ครับผม
ไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้
หรือว่ารู้จริง
เออแสดงว่าเขาปลดใบปุ๊บพี่ได้เจอไอ้เหี้ยจูเนี่ยได้ยินไอ้จูกลับมาแล้ว
อาจูนานอาจูนานแล้ว
มีคน
จูนะ
อ๋อเห็นละ
เออมันจะอยู่กับน้านะพี่คุยกับดำ
ไม่ก็
ไอชมกลับมาแล้วนะ
เออรู้เรื่อง
ไอจูกับนานแล้ว
เฮ้ยเพิ่งกลับมาวันนี้พร้อมกันหมดเลยนี่
ใช่ครับกดให้
แม่จูนานแล้วครับอาจูอะ
อ๋อได้แล้วเหรอ
อาจูนานแล้ว
อาจูสักพักนึงแล้ว
จูพอไม่ดอมอ่ะ
ผมไปเจอมันอยู่ที่เกาะอ่ะพี่ พี่ตรงไหนอ่ะ
รอนี่แหละ
นักกิจกรรมไงนักกิจกรรมไง
เออไป
หน้า training training training
สรุปหน้าไหน
training
training training training training
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไอเนี่ยนะ
ไอ้เชี่ยใครอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่รถดับเพลิงผมอยากได้
เอ็นี่ไง
พาไปเอารถดับเพลิง
เจ๊เองนะ
เฮ้ยพากูไปเอารถดับ
ไงมึง
ลุงคนนี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่มึงจะบ้าหรือไง
ว่าละเชี่ยไอ้หนุ่ม training
ลองกด E เข้าไปดูดิ
อาวุธหาย
กูบอกก่อนนะอันละ20,000นะ
20,000นะ
อันละ20,000นะ
เป็น40,000
ป้าแจ๋วอะไรป้าแจ๋วอะไรครับครับน้องสาน้องสาจะรีบพิมพ์ไปไหนครับรับน้องสาครับ อะไรป้าแจ๋วอะครับ น้องสา น้องสารีบพิมพ์ไปไหนครับเนี่ย
คุกวันเดียวหนวดเพิ่มไปแล้วลุง
แต่ลั่นนี้เอ้ยแต่มันต้องกดเยสกับว่าเข้าอ่ะ
ใช่มันมีกด
ต้องกดยืนยันก่อนว่าเพราะเสียเงิน
ไม่อ่ะ
ว่าไงน้อง
มันนี่หน่อย
อันนี้ที่มารับนี่คืออะไรอ่ะ
คนนี้ที่มารับเหรอ
ดูเกียร์ดูเกียร์
คนนี้ที่มารับอ่ะเขาอ่ะ
ฟังนี้กันดิ
คนนี้ที่มารับเขาเป็นคนที่โตพร้อมพี่เลย
เฮ้ย
จริงครับคนที่โตพร้อมพี่เลย คือ
สมัยเด็กเหรอพี่เฉิน
ใช่ครับ ตอนที่ยังเป็นนักเลงข้างถนนด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็พอดีมันมีช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งที่พอดีว่าพี่กับเขาต้องแยกกันเนื่องจากว่าพอดี
เครื่องบินว่ะ
น่าจะมาถึงแล้วมั้ง
ไปเลย
เลยก็บอกเพื่อน
เงียบไปไหนวะ
ขับแล้วกวนน่าจะมือใหม่
มือใหม่พี่เลยไปดู
ตอนเมืองเปล่าเรียกมาสุวรรณภูมิ
ไม่แล้วพอดีนั่นแหละพอดีต้องแยกกันเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาไปมันเดินเขาเหมือนกับว่าเขามันก็เติบโตขึ้นทั้งคู่แหละแล้วก็เขาก็แยกไปอยู่กับพวกกลุ่มมาเฟียกลุ่มหนึ่งแล้วก็เหมือนกับเขาดันมีปัญหาภายในกับกลุ่มมาเฟียที่เขาอยู่นั่นแหละก็ตอนแรกพี่คิดว่าชีวิตได้ดิบได้ดีไปแล้ว แต่ว่าพอไปอยู่กับกลุ่มมาเฟียแล้วเหมือนเขามีปัญหาภายในกันเขาก็เลย
เลยอีกแล้ว
มันก็เลยเหมือนกับว่าแบบมันก็เลยเหมือนแบบไม่เหลือใครมั้งแล้วก็แบบนั่นแหละ เราพี่ก็พี่มันก็มีโอกาสได้คุยกันได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยพี่ก็เลยคุยกับมันว่าว่าถ้าไม่ไหวก็กลับมา
ใครวะพวกผมรู้จักปะเนี่ย
ไว้เดี๋ยวแนะนำให้รู้จัก
จะว่ายน้ำขึ้นมาเหรอ
ไม่ผมว่าเอาให้มันจอดให้ลงก่อนดีกว่าไหมพี่ตอนเนี้ย
มันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวตอนเนี้ย
แล้วลงแล้วนู่นนู่นจะรอดใช่ไหมเนี่ย
แวนขอข้าง
เฮ้ยหายไปเลยครับ
กระเป๋า7
เครื่องบินวะ
โอ้ย
ว่าไง
โอ้ยไม่ถ้าผ่านไปอีกนะไอสัตว์
ว่าไงจ๊ะมันไม่มัน
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วลงแล้ว
landing แล้ว
อะไรนะ
landing แล้วโอเค
สมมุติถ้าไม่เบรก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรยิ่งใหญ่อะไอแซมมันอะ
ไป
เนี่ยลงมารับรัฐมนตรีเปล่าวะ
โอ้โหยิ่งใหญ่สุด
เจอกันทุกคน
กูอยากรู้มากเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไปไหนอะไม่ใช่มึงไอสัตว์ใครวะไอเหี้ยกูอยากรู้
ไม่ได้ขึ้นเครื่องมาด้วย
ไม่เห็นมีคนเลย
เอา
ไหนอะ
คนไหนเหี้ย
ไอสัตว์พิษลำเหรอ
ไปมันอันนี้เปล่าลืมขึ้นเครื่องมาเปล่า
เครื่อง
อ๋อตกเครื่อง
ไฟ
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่เขาบอกคนละไฟหรือเปล่า
มันไม่ได้บินไฟนี่เหรอ
ไม่ซื้อตั๋วผี
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ได้บินไฟนี่เหรอ
อ้าว
พี่เฉินเช็คเที่ยวบินดีปะเนี่ย
ก็เห็นมันบอกว่ามาเที่ยวบินนี้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเหรอ
สวัสดีครับผมเป็นนักบินฮะโทษทีฮะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่นี่เหรอ
คุณนึกว่าใช่
อ้าวไม่ใช่มึงเหรอ
อ่ะไม่ใช่มึงเหรอสรุป
สรุป
แต่แค่เฮียและเฮียไอ้ลูกผม
อ๋อเหรอ
เชี่ยแทมิน
โอ้โห
เออแทมินนี่หว่า
ยามิน
เป็นไงบ้างเพื่อน
ก็โทษ
ยินดีต้อนรับกลับบ้านเว้ย
เป็นใบนี่
หลับ นั่งนานไปหน่อยนั่งนานไปหน่อย
แทมินแทมิน
เจ็ดแหลกเจ็ดแหลก
เดี๋ยวละ
ใช่ไหม
เฮ้ยไปกูว่าผิดคนว่ะไม่ใช่นี่หรอกไปเถอะผิดคนไปเถอะผิดคนไม่ใช่นี่หรอกไม่ใช่นี่หรอก
เปิดนานเหลือเกิน
ไม่เหรอ
โอเคก็รันไป
โอเค
สวัสดีเพื่อนเพื่อนเร็วนี่หว่าไอ้เหี้ยเร็วนี่หว่าไม่ใช่เร็ว
ว่าไงอาคุณไปไกลเพื่อน
อะไรนะ
อาคุณเหรอวะมึงพาแก๊งลูกเสือมาคุยกับกูเลยเหรอวะ
ไม่นะน้องๆตั้งแต่ตอนที่แยกทางกันไปก็นี่แหละ
นี่
กูก็ทำดูไว้นี่แหละ แล้วก็มีพวกเพื่อนๆแล้วก็น้อง
ไว้นี่คืออะไรเพลงโอมเหรอ
ร้องดิอ่ะ
โอ้โห
ๆ ไม่ใช่
เขาชื่ออะไรนะครับพี่เฉิน
มันชื่ออาคุณ
อาคุณ
นี่ละ
มีชื่อคุย
มีชื่อเต็มไหมกูชื่ออา นามสกุลคือชื่อคุณ เข้าใจป่ะพวกมึงอ่ะ
อ๋อ
ไอพวกแก๊งลูกเสือทั้งหลายเข้าใจป่ะไอสัตว์
ด้วย
ด้วย
มึงจะนักเลงทำไมวะนี่เป็นแต่น้องๆกูทั้งนั้นน้องๆเพื่อนๆกูทั้งนั้น
อันนี้ลูกน้องมึงเหรอไอเหี้ยกูคิดว่าแก๊งลูกเสือไอสัตว์เอ้ย
มีแต่พี่แต่น้องกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อ แกบ้างว่าชีวิตมึงเนี่ย ชีวิตมึงเนี่ยยัดแค่ใหญ่โตขึ้นนะพวกมึงเนี่ยยัดโดเฟี้ยวๆเลยไอสัตว์
ก็ดีขึ้น ดีขึ้นเพื่อนดีขึ้นดีขึ้น ชีวิตมันก็ดีขึ้นใช่เพื่อนตาม
ขึ้นเหรอ
ตามจังหวะชีวิตแล้ววะ
มึงมีนี่อันนี้เขาเรียกอันนี้คืออะไรเนี่ย พามานักศึกษาใช่ไหมแก๊งมึงเนี่ย
ก็กูพามารับมึงนี่ไง
มึงพามารับกูก็เยอะขนาดนี้มาปล้นกูหรือเปล่าเนี่ยไอสัตว์
ไม่ปล้นไม่ปล้น
อ๋อ
ก็ได้ข่าวว่ามึงแย่ ก็บอกแล้วว่าหันกลับมา ครอบครัวก็อยู่ตรงนี้แหละ
ไปล้มละลายที่ดูไบมาไงเพื่อนโอจี
แต่กูได้ข่าวว่ามึงมีปัญหากับมาเฟียใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเรื่องนั้นไม่พูดกันเลยเขาไม่ฆ่าผู้ใหญ่กันเว้ยมึงก็รู้อยู่
เฉินเขาไม่คบเพื่อนสติดีๆบ้างเหรอวะ
เฮ้ยไอสัตว์นี่มันเป็นใครวะไอเฉิน
เฮ้ยใจเย็นน้องๆน้องๆน้องๆ
อ๋อนี่น้องเหรอ
น้องๆน้อง
บอกน้องมึงหน่อยมีมารยาทไหนแม่เย็ด
มึงนี่ก็ใจร้อนเหมือนเดิมมึงนี่ก็ใจร้อนเหมือนเดิม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนักบินมาโกไอสัตว์
มาชัวร์
พี่เฉินพี่เฉิน
มาชัวร์
พี่เฉินเพื่อนมึงอยากไปเที่ยววะเพื่อนมึงอยากไปเที่ยววะแบบว่า
กูว่ามึง
ไปแดงอะไรเงี้ย
กูว่ามึงเพิ่งเดินทางมาถึงนี่กูว่าดูแล้วไม่น่าพ้น2-3 วันหรอก
ชัวร์
ว่า
ไอเฉินมึงก็รู้อยู่ว่ามึงกับกูว่ามึงกับกูสดจีก็ใช่เพื่อน
ใช่มึงกลับแน่
ไปก่อน
ไอ้นักบินมึงเตรียมไฟกลับให้มันเลย3-4 วันอะ
ไอเฉินไอสัตว์ไอ้มึงมารับกู
หยอกเล่นเพื่อนหยอกเล่นหยอกเล่น
ไปเลยไหมครับ ไม่ต้องรอ30 วันไปเลยดีกว่า ไปกินเต็มหูเลย
อันนี้มีแก๊งมึงอันนี้คือกลุ่มเพื่อนมึงเหรอวะใช่ไหมเฉิน
ใช่พวกน้องๆเพื่อน
โอ้โหไอ้เฮียกูบอกเลยรุ่นน้องมึงเนี่ยน่าจะรู้ประวัติมึงดีนี่
กูดูทรงแล้วนี่เซ็กจัดว่ะ
เฮ้ย
ทำไมเพื่อนอันนี้นี่ใครพูดไว้เฉิน
อันนี้เพื่อนกูไอ้หลง
หลงเหรอ
เฮ้ยกูแนะนำให้รู้จักนี่เพื่อนพี่เองชื่ออาคุณเอามึงก็ทำความรู้จักกับน้องเพื่อนกูแล้วกัน
สวัสดีครับ
ดีครับ
กูพอทำเฮียเมื่อกี้ยังด่าพวกกูอยู่เลย
ว่า
ใช่มัน
ดีกว่าก็มึงยืนนั่นด่ายืนตรงนั้นด่า
ครับ
พวกเราเดี๋ยวทำตามพี่นะพอดีมัน
เฮ้ยนี่มึงต่อยกูเลยเหรอเนี่ย
ทำเนียมทำเนียมทำเนียม
ธรรมเนียม
โอ้ยโอ้โอ้โหโอ้โอ้ ไอ้เฉินไอ้เฉิน
เฮ้ยทำเนียมทำเนียมทำเนียม
ไอ้เฉิน
ทำเนียมทำเนียมเพื่อนมึงไหวมึงไหวมึงไหว
ไอ้เฉิน
เฮ้ย
ไอ้เพลงไม่ต่อยเลย
แข็งแข็งอยู่แข็งอยู่
ไอ้เฉิน
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นเพื่อนกูซะแล้ว แล้วเข้าไปติดใต้เครื่องบินเลยสัตว์
พี่เป้มาหนักจังอะ
ไอ้เฉินนี่ลูกน้องมึงจริงเหรอวะเพื่อน
พี่เฉินครับผม
หน้ามืดนิดหน่อยไม่ได้กูรักษาเองไม่ได้กูวีเอดี
พี่เฉินถามหน่อยดิ
ผมมี
ว่าไอ้น้อง
อันนี้คือมันจะมาอยู่กับเราเหรอ
เออเพื่อนพี่นี่แหละพอดีว่าจะพามาแนะนำรู้จักแล้วก็
พี่อย่าลืมดูตูดนะ
เดี๋ยวไปฝากพวกมึงดูแลด้วยแล้วกัน
แต่ตูดเอาไว้
แต่ตูดต้องมีนะ
ไม่ต้องคุยกันก่อนนะต้องมีตูด
ไม่งั้นน้องๆคนที่เข้ามาใหม่มันก็ถูกปะล่ะพี่
ไอ้เฉินกูถามจริงนะ
พวกมึงว่าไงคนใหม่
ว่าไงเพื่อน
ถูกปะ
ไอ้เฉินกูถามจริงนะ
ว่าไงเพื่อน
อันนี้ลูกน้องมึงเคารพกูจริงป่าวะเพื่อน
ไม่น้องๆมันก็ไอ้นี่มันก็ friendly
เอา friendly
มันจะได้สนิทกันไวๆมันเป็นธรรมเนียม
ไม่ธรรมเนียมเหรอ
ปกติกูพามารู้จักล่าสุดเพิ่งพามารู้จักพวกแบบว่าพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็โดนอย่างงี้หมด
อ๋อไอสัตว์
น้องๆมา friendly
friendly แต่กูคิดถึงมึงนะเว้ยเพื่อน
คิดถึงเหมือนกันเพื่อน ดีแล้วได้เจอมึงก็ดี
อ๋อ
ก็เพื่อนกูก็มีไอ้เดี๋ยวพามารู้จักมีไอ้บังไอ้หลง ส่วนที่เหลือก็พวกน้องๆทั้งนั้นแหละ หลายคนเลยว่าเดี๋ยวพามารู้จักมันมีเยอะอะมีกันทั้งหมดตอนนี้26 คนนะเพื่อน
เชี่ยแก๊งมึงอันนี้เขาเรียกว่าแก๊งเชียวเพื่อนใช่ไหม
มึงจะเรียกว่าแก๊งหรือจะเรียกว่าครอบครัวก็ได้
26 คนไม่รวมเงา
ชอบเลย
ที่รู้ดี
เนี่ยดิเฉย
ลูกใครวะ
อย่ายุ่งมันเอาเลย
นี่กลุ่มมึงจะแกล้งกูหรือเปล่าวะไอเฉินกูอยากรู้
วะ
กลัวโดนแกล้ง
ถามมึงตรงเลยเพื่อน
ไม่แกล้งหรอก
มาเฟียเฮียอะไรกลัววะ
เออแล้วบอกเดี๋ยวบอกไม่กลัว
เอางี้ดีกว่า ไอ้คุณ แบบงี้ดีกว่าเพื่อน ไว้พอมึงเพิ่งมาถึงเนี่ยยังไงเดี๋ยวกูก็ต้องฝากให้พวกน้องๆพวกเพื่อนๆกูดูแลมึงอยู่แล้วเผื่อว่า ช่วงที่กูไม่อยู่แล้วเผื่อว่า น้องๆเพื่อนๆกูก็จะพามึงแบบไปทำความรู้จักคนในเมืองบ้างไปรู้จัก พวกแบบว่าที่คนในเมืองเขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย ยังไงเดี๋ยวก็ต้องฝากพวกมึงกับพวกมันแหละ แต่นั้นมันไม่แกล้งมึงหรอก
เฉินแต่กูกลัวดิเฮียกูกลัวมันดูแลกูเนี่ยเดี๋ยวมึงดูมันดิมึงดูเพื่อนดู
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ใจเย็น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 น้อง
รักพี่ซะด้วย
ไม่ต้องกลัว
โทษทีโทษทีน้องๆมันใจร้อนน้องใจร้อน
เดี๋ยวมึงอยู่กับกู
ไอ้เฮียที่เขามาพูดอยู่กับกูนี่มันเป็นใครวะไอ้สัตว์
ไม่นี่ไอ้บังเชนนี่เพื่อนกูเอง
อ๋อ
มันก็
มึงจองตั๋วให้มันเลยเดี๋ยวมันได้บินกลับ
ไอ้บังมันเป็นตัวยืน
ยืนเหรอยืนอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เออยืนติดคุกแทนคนในแก๊งอ่ะมันเคยรับมากสุด40กว่าชั่วโมงมั้งมาเข้าประเทศมาวันเดียวเองติดคุก40ชั่วโมงแล้วเสร็จปุ๊บก็ติดแล้วออกมาก็ติดใหม่ มันใหญ่มันครับอยู่ในคุกเหมือนกัน
บัง
พ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้าน
บ้านใหญ่เว้ย
ก็ได้แหละไงต้องฝากมึงกับพวกมันนั่นแหละจากนั้นพวกมึงก็รู้จักพวกน้องๆพวกเพื่อนๆกูไว้ เพราะวันนี้ใส่ดีทุกคนแหละ คืออย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่กู confirm ให้ได้อะ มันจะจริงใจกว่ากลุ่มมาเฟียที่มึงโดนมาแค่นั้นแหละเพื่อน
เอาจริงๆนะเว้ยกูไม่อยากพูดหรอก กูนึกไม่ออกไอ้เหี้ยเมาไอ้สัตว์นาทั้งหี
อะไรเนี่ย
เมาจัดเลยนะเมา
ไอ้คุณ
ไอ้แม่อแอ
จริงมาจริง
ไม่ได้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 
เหี้ยลำนี้แอร์โฮสเตสแม่งเบียร์แม่งแรงจริงไอ้ที่เมาจัดเลย
ไม่ได้
พี่เฉินจองตั๋วให้มันกลับเลยจองตั๋วให้มันกลับเลย
ไอ้คุณเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเอามึงกลับไปด้วยกูไม่รอดหรอก
อย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ยทำกูแล้ว
ไอพี่ก็บอกว่าอยู่กับอยู่พวกเราไม่ได้หรอกแต่อยู่กับคนอื่นอะยา
กูว่าดูแล้วไม่น่าพ้นวันสองวันหรอก
เออพี่เชื่อผม
ผมว่าต่อไป
กูก้าวร้าวไปหน่อย
ที่เป็นมาเฟียต่อไปเป็นทหารแน่แหละดูจากทรงแล้ว
จับใบแดงเหรอ
เออ
ตอนแรกอาจจะเป็นบอลก่อน
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.